นี่ใครที่อยากได้รถ MPV หรูหราสุดพรีเมียมเดินทางได้ทุกสถานการณ์วันนี้ GWM นำมาแล้วนะคะกับ WEY G9 Hi4 รถรุ่นนี้นะคะเป็นรถปลั๊กอินไฮบริดเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินเทอร์โบ มี 2 มอเตอร์ด้วยกันขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังลุยได้ทุกสถานการณ์ ขับในเมืองก็จะสบาย แล้วก็ประหยัดน้ำมัน ถ้าขับขึ้นทางโค้งขึ้นเขาก็สามารถลุยได้ เพราะว่ารถคันนี้เขามีเทคโนโลยี Hi4 ที่สามารถสลับคันขับจาก 2 ล้อเป็น 4 ล้อได้อัตโนมัติ ถ้าเวลาที่เราขับขึ้นเขาใช่ไหมคะรถเนี่ยยังอยู่ในสถานะที่ขับ 2 อยู่ เวลาที่เข้าโค้งเนี่ยรถจะทำการปรับเป็นขับ 4 ล้อโดยอัตโนมัติเลย แบบนี้ก็คือทำให้เรามั่นใจทุกสถานการณ์ที่เดินทาง ปกติแล้วถ้าคนที่อยากจะได้รถ MPV หรือรถตู้สักคันเนี่ยเขาจะอยู่จากหน้าตาภายนอกก่อน แต่สำหรับกิฟนะ ถ้าจะเลือกรถ MPV สักคันเนี่ยกิฟจะดูจากภายในก่อน เพราะว่าจะต้องดูก่อนว่าความสะดวกสบายเนี่ยที่เขาให้มาเป็นยังไง และเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเนี่ยเป็นอันดับ 2 ในการเลือกรถของกิฟเองนะ เปิดเข้ามาด้านในต้องบอกเลยว่าความหรูหราความพรีเมียมของเขาเนี่ยถือว่าจัดมาเต็มและครั้งนี้นะเขาบอกว่าเบาะที่กิฟนั่งอยู่เนี่ย มันจะเป็น Zero Gravity Seat นะก็คือเขาจะปรับองศาการนั่ง เวลานั่งเนี่ยมันจะเสมือนกับเราเนี่ยลอยอยู่บนอากาศในนาซาว่าอย่างนั้นเถอะพูดแล้วเดี๋ยวกิ๊บปรับให้ดูเลยว่าการปรับเป็นยังไง
โปรดระมัดระวังเมื่อทำการปรับที่นั่งแถวที่สองเป็น
เวลาเรากดปรับนะคะ แถวที่ 2เนี่ย
Zero Gravity
เขาจะมีเสียงก่อนเห็นไหมคะแล้วเขาก็จะทำการปรับเลย ตัวเราก็จะรู้สึกว่าเรานั่งแบบลอยตัว ขาเนี่ยไม่ถึงด้านล่างนะ เนี่ยเบาะเขาจะปรับสรีระของเรา เวลาเดินทางทางไกลอ่ะคิดว่าถ้านั่งแบบนี้ไปโอ้โหอย่างสบายอ่ะตอนนี้ไม่ได้นั่งเบาะที่ทำให้ความรู้สึกแบบลอยตัวอย่างเดียวนะเขายังนวดได้ตั้งแบบ6แบบอ่ะ10 จุดอ่ะเลือกเอาละกันนะตรงนี้นะจะมีปุ่มให้เลือกเขามีเสียงให้ด้วย ไม่ใช่ว่าเราปรับอย่างเดียวนะบางทีเราอาจจะไม่รู้ไงแต่เขามีเสียงให้ด้วยนะคะเบาะที่นั่งตรงนี้นะทำจากหนังแนปป้ากว่าจะออกมาเป็นเบาะสบายๆแบบนี้มีชั้น layer เนี่ยถึง10 ชั้นเลยนะแล้วก็นั่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเบาะมันโอบเข้าหาตัวเขายังมีแรงลมอุ่นร้อนเย็นมาให้ทั้งตัวเบาะแล้วก็ตัวพนักพิงอีกด้วยโอ้โหอย่างนี้การเดินทางสบายเลยอ่ะนั่งอยู่ในรถนะเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับได้6ทิศทาง นอกจากจะปรับเป็นแบบว่าลอยตัวแล้ว เราก็สามารถที่จะเลื่อนปรับเองได้เดินหน้าเดินหลังปรับเบาะอะไรเงี้ยสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้เลย ขยับลงมาตรงนี้จะมีที่เสียบเหมือนที่เสียบโทรศัพท์อ่ะพร้อมกับมีช่อง USB ทั้ง A และก็ C ให้ด้วยมาอีก2จุด เงยด้านมาข้างหน้าหน่อยนะด้านหน้านี้จะมีจอใหญ่ขนาด 17.3 นิ้วนะเวลาปิดเปิดเนี่ยเขาใช้ปุ่มกด นิ้วเดียวเท่านั้นเนี่ย ปุ่มกดต่างๆที่จะสำหรับ control ในเรื่องของตัวจอแล้วก็ซันรูฟเนี่ยสามารถที่จะเลือกกดตรงนี้ได้เลย รวมทั้งการเปิดประตูปิดประตูก็สามารถที่จะปิดตรงนี้ได้เหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีถาด รองรับการทำงานจะทำงานก็ได้หรือจะให้ลูกเด็กเล็กแดงกินข้าวเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วเวลาพับเก็บเนี่ยง่ายมากปึ๊บ อย่างนี้ทีเดียวใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวกิ๊บลองไปดูด้านหลังก่อนเขาบอกว่าด้านหลังเนี่ยเวลาเดินเข้าไปเนี่ยสะดวกสบายง่ายด้านหลังนี่ไม่แคบนะเอาจริงๆนี่ไม่แคบนะถ้าส่วนของเบาะหน้าเนี่ยเลื่อนขยับออกไปหน่อยนะเบาะหลังนี่คือนั่งสบายเลยเบาะหนังนั่งได้3คนแต่ละจุดมีจุด USB A จุด USB C ให้ทั้งหมดนะแล้วก็มีที่ใส่ของตรงนี้ให้นะสำหรับแอร์หลังมีมาให้ทุกจุดทุกตำแหน่งเงยหน้าขึ้นมาเห็นตรงลำโพงนี่ไม่พูดไม่ได้ลำโพงในรถเนี่ยมีทั้งหมด 21 จุดเบาะหลังที่กิ๊บนั่งอยู่นี้สามารถที่จะปรับได้ 60 40 แต่ว่าพับราบเรียบไม่ได้นะพับได้แบบคล้ายๆตัวกุ้งอะแต่พับแยกได้ไงเวลาที่เราจะใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆจะใส่แบบถุงกอล์ฟเนี่ยก็สามารถที่จะเลื่อนเบาะแล้วก็เก็บของได้ด้านหลังนี่มีม่านให้ด้วยนะม่านบังสายตานะสำหรับแถวหลังคิดว่านั่งก็สบายเบาะนั่งนี่นิ่มมากเลยเพราะว่าเป็นหนังเนี่ยป้าคุณคิดว่าตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้ไม่ใช่ปุ่มปรับแอร์นะแต่เป็นปุ่มปรับอุณหภูมิของตู้เย็นนี่ สำหรับเจ้า WEY G9 Hi4 นี่เขามีตู้เย็นให้ด้วยคุณสามารถใส่ของที่จะแช่รักษาความเย็นเนี่ยได้เลยน้ำกระป๋องนี่คือใส่ได้เลยเดี๋ยวกิ๊บจะขยับไปดูด้านหน้ากันหน่อยแล้วว่าด้านหน้าเป็นยังไงข้างหลังพรีเมียมแล้วด้านหน้า โคตรพรีเมียมเดี๋ยวพาไปดู มาดูด้านหน้ากันเข้ามาถึงยังไม่คุยถึงเบาะก่อนนะดูตรงนี้ก่อนเมื่อกี้นี้หาอยู่ว่าตู้เย็นน่ะที่เขาบอกว่าทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะด้านหลังเป็นสไลด์นะพอมาเปิดเป็นด้านหน้านี่เขามีน้ำให้เดี๋ยวว่าจะขอดื่มสักขวดหนึ่งนะอย่างนี้เราสามารถที่จะแช่น้ำอัดลมแช่อาหาร ในระหว่างการเดินทางไกลๆเนี่ยคือได้สบายเลยมาดูจอด้านหน้ากันก่อนนะเข้ามาถึงปั๊บเห็นจอใหญ่ๆขนาดนี้บอกเลยแม่งมองโคตรสบายอะ่ะเพราะจอเนี่ยมันอย่างกับ iPad จอตรงกลางขนาด 14.6 นิ้วแล้วก็จอที่อยู่ด้านหลังพวงมาลัยเนี่ย 12.3 นิ้วแล้วก็ตัว Head Up Display เนี่ยปกติจะเห็นเป็นเล็กๆเนาะอันนี้ใหญ่โตไปเลยอ่ะ15 นิ้วนั้นเวลาคุณมองจอเนี่ยคุณจะมองด้านล่างก็ได้มองตรงด้านหน้าก็ได้แต่เป็นกิฟนะกิฟจะปิดตรงนั้นแล้วก็ดูเฉพาะตรงนี้เพราะว่าไม่ชินในการที่จะดูจอ Head Up Display นะพวงมาลัยเนี่ยมันจะออกแบบไม่กลมจริงๆกิ๊บเป็นคนชอบพวงมาลัยที่แบบกลมๆเวลาเลี้ยวอ่ะบางคนเขาบอกว่าการพวงมาลัยเป็นเหลี่ยมเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้มันติดขาแต่อันเนี้ยเวลาที่กิ๊บหมุนเนี่ยบางทีกิ๊บรู้สึกว่า เวลาสาวพวงมาลัยเร็วๆเนี่ยมันอาจจะไม่ถนัดนะเดี๋ยวเรามาดูระบบ Coffee OS 3.3 นะซึ่งตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดเป็นตัวใหม่นะการทำงานเขาเนี่ยจะทำงานร่วมกับ AI ซึ่งสามารถที่จะแสดงภาพและสถานะของรถยนต์เนี่ยในรูปแบบของ3มิติแบบเรียลไทม์รวมไปถึงสามารถสั่งงานอุปกรณ์ต่างๆจากภาพบนหน้าจอได้เช่นเปิดปิดฝากระโปรงก็ทำได้เนี่ยอย่างเงี้ยฮะให้รถหมุนแล้วเราจะเปิดฝากระโปรงเราก็สามารถที่จะเลื่อนมา เขายังรองรับการสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยมากถึง 21 ภาษา และสำเนียงท้องถิ่นที่แตกต่างกัน หมายถึงว่าเราพูดภาษาอังกฤษในสำเนียงไทยเนี่ยเขาก็สามารถที่จะจับตรงนี้ได้ แล้วก็จอตรงนี้เขามีระบบ Coffee 3.0 มาให้ใหม่แล้ว ฉะนั้นการเชื่อมต่อใดๆเนี่ยมันจะเร็วขึ้น แล้วก็แม่นยำขึ้น สามารถที่จะเปิด map นะของแผนที่ของ GWM ได้เลย แต่ว่าคุณก็ต้องไปซื้อไปโหลดแอปของเขาไว้ใช้ก่อนนะ ตรงนี้มาเป็นปุ่มที่สำหรับที่จะปิดเปิดแอร์นะ auto ปุ่มน้ำยาแอร์อะไรต่างๆ จะอยู่บนบริเวณนี้ตัวนี้เป็น plug-in hybrid นะ การขับเคลื่อนของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งวิ่งไฟฟ้าล้วนวิ่งแบบไฮบริดแล้วก็วิ่งแบบเครื่องยนต์ ช่องแอร์เนี่ยเขาจะเป็นสีออกทองทองนิดๆนะเพิ่มความหรูหรา ถัดลงมาจากช่องแอร์นะตรงนี้จะมีถาดไว้วางของก็เราสามารถวางกุญแจก็ได้ เวลาที่จะทัชโทรศัพท์มันจะอยู่ด้านข้างนะอยู่ด้านข้างตรงนี้ ช่องตรงนี้เปิดมามีที่วางแก้ว 2 ใบ แต่ว่าคิดว่าแก้วถ้าเป็นตัวพวกเยติอะไรเนี่ยอาจจะใส่ไม่ได้นะ มันเล็กไปหน่อยนะคะตรงนี้มีตู้เก็บของให้นะคะและตรงนี้เห็นไหมคอนโซลตรงกลางเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2 layer เราก็สามารถที่จะวางของได้ แล้วก็มีที่ชาร์จ USB A ด้วย C ด้วยอ่ะให้มาทั้งหมด 11 จุด ไม่ต้องแย่งกันนะรถเนี่ยมีแค่ 7 ที่นั่งนะแต่ที่ชาร์จเนี่ยให้มาถึง 11 จุดนะตัวปรับเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ6ทิศทางสำหรับคนนั่งฝั่งนี้นะ 6 ทิศทาง แต่ถ้ากิฟนั่งอยู่ฝั่งนี้ปรับได้ 8 ทิศทาง โอ้โห สบายเลยแถมมีตัวหนุนหลังด้วย นอกจากนี้ฝั่งคนขับเนี่ยยังจะมีเบาะนวดให้อีก 10 จุด เวลานั่งไปด้วยนวดไปด้วยนี่เพลินเลยนะ ด้านบนนี่ ม่านบังแดดมีกระจกให้ แล้วก็มีไฟมาให้ด้วย พร้อมกับตัวนี้หลังคานี่มี Panoramic Sunroof ด้วยนะฮะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็น Panoramic Glass Roof นะก็สามารถที่จะเปิดม่านได้ เพื่อให้ในตัวรถเนี่ยมันมีความสว่าง แล้วก็เวลาที่เราดูเนี่ยมันจะมีความกว้างขึ้น แล้วก็ตำแหน่งผู้นั่งของกิฟเดี๋ยวกิฟลองขยับเบาะหน่อยกิฟเป็นคนตัวเล็ก ถามว่าคนตัวเล็กเวลานั่งขับรถแบบนี้สบายไหม อันนี้เบาะถือว่าให้มาสูงสุดแล้วนะ ในตำแหน่งที่กิฟนั่งมองไปด้านหน้าก็ จริงๆกิฟอยากได้ให้มันสูงกว่านี้อีกนิดนึง ถ้าเป็นตัวกิฟนะกิฟว่ามันอยากจะให้สูงกว่านี้อีกนิดนึง ตัวนี้กิฟยังมองเห็นด้านหน้าแต่ไม่มองไม่เห็นฝากระโปรงรถ ฉะนั้นการขับเนี่ยมันก็เราอาจจะขาดความมั่นใจไปนิดๆนะ แต่ถือว่าเขาให้มาสำหรับคนที่อยู่ในความสูงที่กำลังพอดีแล้ว อันนี้นะถือว่าให้มาครบจบในคันนี้นะ ระบบเปิดปิดฝาท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะสั่งงานจากหน้าจอเมื่อกี้นี้ที่เราทำไปแล้วนะ ถ้าเรามีกุญแจอันนี้เราสามารถใช้ kick sensor เปิดปิดตรงนี้ได้เลย ไวมาก การปรับเบาะด้านหลังเดี๋ยวกิ๊บปรับให้ดูนะ อันนี้จะเป็นการพับไปด้านหน้านะ แล้วก็ขยับ เราก็ขยับตรงนี้เข้าไปนะ เบาะเนี่ยจะขยับได้แบบ 60-40 นะ ก็สามารถเพิ่มเนื้อที่การเก็บของได้ เวลาเราไปกันประมาณสัก 3-4 คนเนี่ยกระเป๋าใบใหญ่ๆก็ใส่ได้ ถุงกอล์ฟเนี่ยใส่เป็นแนวตั้งได้ เวลาเราจะเลื่อนเข้ามาก็สามารถที่จะปรับระยะของการนั่งได้ทั้งหมดเลยทั้งคันเลยนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้พื้นที่มากน้อยแค่ไหนนะ ก็ปรับเบาะมา โอ้โห ดู ไม่ได้บอกว่าเบาะหลังเอนไม่ได้นะก็สามารถที่จะเอนนอนได้ แล้วก็คันนี้นะเป็นปลั๊กอินไฮบริดสามารถต่อ V2L มาใช้ไฟด้านนอกก็ได้แล้วก็โหมดต่างๆมี Sleep Mode ด้วยเวลาที่เราไปรอลูก นะเราอาจจะต้อง จอดรอนะคันนี้ใช้ไฟได้ต่อ1การชาร์จขับได้170กิโลเมตรนะก็ถ้าเกิดมารวม ขับแบบ EV แล้ว BEV แล้วก็ขับแบบเครื่องยนต์เนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ 1,000 กว่ากิโลอันนี้ถือว่าขับใช้งานได้เยอะอยู่เหมือนกันนะโหมดการขับขี่เนี่ยมีมาให้ถึง5โหมดก็เป็น Eco Normal Sport Snow แล้วก็ขับ4ขับ4นี่เขาจะขับเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มใดๆเลือกเลย ระบบของ รถเนี่ยก็จะทำการปรับเองโดยอัตโนมัตินะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังก่อนที่จะไปดูด้านหน้านะอยากให้ดูด้านหลังหน่อยด้านหลังเนี่ยตัวรถจะมีความสูงนะความสูงแบบนี้มันจะทำให้นั่งสบายด้วยแล้วก็ใส่ของได้จุด้วยด้านท้ายนะคะไฟเนี่ยจะเป็นไฟทั้งเส้นนะเป็น LED นะส่วนตรงนี้เขาบอกว่าด้านท้ายรถเนี่ยไฟเนี่ยจะออกเป็นแบบ ต้นไผ่นะด้านข้างเนี่ยเส้นสายเนี่ยจะออกเหมือนภูเขานะและด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนน้ำตกเดี๋ยวเราไปดูว่าด้านหน้าจะเหมือนน้ำตกยังไงนะเราดูทั้งคันไปแล้วตอนนี้เหลือด้านหน้านะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตรงกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนเส้นสายของ เส้นน้ำตกที่ไหลลงมานะอันนี้คือ สวยมากอย่างที่กิ๊บบอกนะเขาพยายามจะเล่นลูกเล่นเนี่ยให้เป็นสีบรอนนะมีความหรูหราพรีเมียมกระจกเป็นกระจกแบบ2ชั้นทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างดังนั้นมันจะกันเสียงรบกวนได้เป็นอย่างดีล้อของเขา8นิ้วนะตัวล้อมีขนาด18นิ้ว ด้านข้างกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวดวงที่3มาให้พร้อมทั้งกล้อง360องศาและนี่ก็คือทั้งหมดของรถ WEY G9 Hi4 นะคะมีทั้งหมด4สีให้เลือกสีทองสีเงินสีดำแล้วก็สีเทานะส่วนราคานั้นไปรอดูในงาน Motor Expo ที่จะมีตั้งแต่วันที่ 29 ไปถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ส่วนราคานั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่เราลองมาทายกันว่าราคานี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะแต่ถ้าไม่เกิน3ล้านคิดว่า ไปได้แน่นอน